สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินมาแสดงความดีใจพร้อมกับแนวทางต่องวดของคุณยายสายงวดก่อน สี่หกหกสี่ นะครับถูกตรงๆเลยนะครับเลขพระอาจารย์เนาะให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดนะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณยายนะครับผมวันนี้แอดมินก็เดินทางมาแสดงความดีใจกับคุณยายสี่หกหกสี่ตรงๆเลยนะยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ อืมก็จะสี่หกหกสี่
อาจารย์ท่านว่านี่ยายสี่หกหกสี่นะ
เอออาจารย์ว่าสี่ สี่หกหกสี่สามสี่
อ๋อใช่ใช่อาจารย์ท่านนี่ที่ว่าท่านถูกอันรางวัลหกล้านไหมยายท่านเดียวกันนี่ไหม
อ้าว
ไม่ใช่องค์เดียวกันนี่ยายที่ว่าถูกหกล้านแล้วก็ไปแจกนะ
ไม่ใช่หรอก
อ๋อคนละองค์นี่
คนละองค์
อ๋อ
ไม่ใช่องค์ไม่ได้ องค์เก่าเนี่ย
องค์เก่า
อืมที่เคยพูดก่อนๆเนี่ย
เลขตัวนี้นี่ท่านบอกมาตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะ
อืมอาจารย์บอกมานานแต่เลข
หก เอ่อสี่หกแล้วก็สามสี
เอ่ อสี่หกสามสี่
อ่า
สี่หกสามสี่ซื้อไป
อ่าบอก
หันว่างี้ก็เลยเลยออกมาเลยจนเท่าว่าออกเลยไม่พูดไหนเลยสักทีนี่นะ
เออ
พูดทีเดียว
บอกตั้งแต่หลังเลขออกได้สองวันนี่ยาย
เออ ยายก็จำไว้แต่พอดีก็มาถ่าย มา
อืม
เออท่านไม่พูดอีกหรอก
อืมแม่นดีเด้อเนาะยายเนาะ
อันนี้ ที่นี่ มีวันก่อนนี่ท่านว่าเลขออกแล้วท่านว่า แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
เออ
อ๋ออันนี้ของงวดดีนี่ยาย
ของงวดใหม่นี่งวดนี้อ่ะ
อ๋อแปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
เออ อันเดียว
อืม
จานเดียวนั่นแหละ
อาจารย์เดียวกัน
เออ
อ๋อ
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
รู้ท่านี้แหละ
อืมรู้เท่านี้แหละ
อ่า
อืมโอ้เสียดายเลขแต่พ่อมยายฝันว่าไงนะแต่พ่องวดก่อนมาหาน่ะ
ท่านมายืนไอ้แกมายืนหน้าบ้านนี้
เออ
ท่านก็มาท่านก็ว่าไอ้แกก็ว่า มาไม่ดูลูกดูหลานเบิ้ง ว่างี้จะให้ฉันดูยังไง
อืม อืม
จะไปดูกันไหนว่างี้ไปให้รอด
อืม
ก็มายืนท่านไอ้แกก็พูดท่านั้นแหละแกก็เลยไปที่ปะ
ก็เลยอันยายไปเสื่อนพศตะพร้อมนะสองสี่เจ็ด
เออก็เลยไปเสียพศสองสี่เจ็ดมันก็อ้อยสองสี่หกก็ไปอีก
โอ้ยเสียดายคักเนาะยายเนาะ
โอ้ย
สองสี่เจ็ดสองสี่หกเสียไปแต้มหนึ่ง
ว้า
โอ้ย
เต็มเดียว
ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ได้รางวัลไก่เคียงนี่ยาย เนาะ
ให้หรอก
อืม
ไก่เสียงแล้วเขาก็ไม่ให้หรอก
<laughs> เออ
ถูกไอ้พิษมันเสียงนี่เต็มหนึ่งเต็มหนึ่งมาใส่งวดแล้วมันไม่เห็นได้ไอ้หรอก
เออ สองสี่หกสองสี่เจ็ดเสียดายอยู่นะยาย แล้วงวดนี้ฝันเห็นตาพ่อไหมยาย
อืมไม่ฝันยังหรอกไม่ฝันหรอกยังไม่ฝันเห็นหรอก ไม่ฝันเห็นง่ายๆหรอก
อืม งวดก่อนนี่ก็ว่าไม่มีศูนย์น่ะเนาะยายเนาะ
ว่ามันมีศูนย์เนี่ย
ไม่มี เออ
งวดนี้ก็ยังไม่ได้ฝันอะไรมันไม่รู้เรื่องหรอก เงียบสิ
อืมนอนไม่ค่อยหลับแต่นี่ยายปวดขาเนี่ย
ปวดขาที่ก็กินยา ก็รับก็รับมันก็เลยไม่รู้เรื่องไอ้เราฝันไม่ฝันก็ไม่หลงไม่รู้เรื่องเลยนี่วันนี้ยังไม่รู้อะไรสักอย่าง
อืม
รู้แต่อาจารย์บอกท่านนี่แหละ
เอาแต่เลขอาจารย์ไปก่อนเนาะยายเนาะ
เออ
แล้วอาจารย์ท่านนี้ท่านบอกถูกมาหลายงวดเลยนี่ยาย
อ่ะ
อาจารย์ท่านนี้น่ะท่านบอกถูกตลอดเลยนี่อาจารย์ท่านที่บอกกันหกสี่สี่หกนี่น่ะ
อาจารย์ดีนะเป็น
อ๋ออาจารย์เรียนแต่นู่นนะนี่
อืม เอ
ที่ท่านบอกถูกตลอดนะนี่
อ เออ
อ๋อที่ท่านอันหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะนี่ ตั้งแต่งวดแรกนู่นน่ะ
เออ
อื
อันเดียวนี่
ม เออ ก็คือว่าอาจารย์นี่มีหลายองค์เนาะยายเนาะ
อาจารย์มีหลายองค์
อืมแต่ว่าอาจารย์ที่บอกแน่ๆเนี่ยก็มีแค่ไม่กี่องค์เนาะเนาะยายเนาะ
อืม
แล้วแล้วอาจารย์ที่ว่าท่าน อาจารย์ที่ท่านถูกหกล้านท่านไม่ได้บอกอะไรนี่ยาย
ท่านไม่เห็นพูดได้ท่านได้จะเล่า อายายก็นึกว่าอยากจะซื้อ ไอ้ต้นของท่านไอ้สองเอ้ยหนึ่ง หนึ่งสอง สามไอ้ แล้วก็สามแปดแปด
อ๋อ อ๋อเลขสามแปดแปดนะนะ
อ่า
อืม
ที่ท่านถูกนะ
เออที่ว่าท่านถูกรางวัลหกล้านนะนี่
เออก็เลยท่านไม่เห็นพูดรักนักเลยแต่ว่าเนี่ยเท่านั้นเนี่ย
เออ
อยากซื้อ หนึ่ง สอง โอ้หนึ่งสองสองสามแปดแปด
หนึ่งสองสองสามแปดแปด
อ่าก็มีแต่เลขคู่
เออ แต่ว่าท่านพูดแต่งวดก่อนแล้วนะหนึ่งสองสองสามแปดแปดนี่
เออท่านพูดจังหวัดโกนนู่น
อืม
ก็ลองตามไปว่าเรื่อยๆก็ทุกออก
อืม นี่แหละเอาของอาจารย์นี่แหละยายที่ท่านบอกสี่หกงวดก่อนนี่แหละ
เออ
สี่หกตรงๆเลยเนาะ
อืม
อืม
เอาอันนี้แหละเอาอัน
อ๋อสี่หก
เอาไอ้ ไปศูนย์เป็นหนึ่ง
แต่ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
อืม
คงจะมีศูนย์แหละหมดนี่
มีศูนย์นี่ใหญ่
มีศูนย์อยู่
เลขออกวันพุธเลย
เอาเอาวันพุธ
มีศูนย์ไหมนะ
หนึ่งชุด เออ หนึ่งสองสามสามสามสี่ชุด ว้ามีสองมีสามมีสี่มีศูนย์
อื
มีศูนย์เนี่ยถ้ากี่ศูนย์หนาศูนย์หลังเนี่ย
ม เออมีศูนย์แท้ๆเลยยายงวดนี้
โอ้โหไม่รู้จะ
แต่ไม่รู้ว่าจะศูนย์หน้าหรือหลังหรือว่าล่างบนอย่างงี้เนาะยายเนาะ
อ่าอ่าไม่รู้ก็ไม่รู้
อืม
บัตรนะ
แล้วอาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านบอกเป็นปริศนานะยาย ที่ท่านบอกเป็นปริศนานะอะไรอายุอะไรนี่แหละ
อ๋อ
อืม
ท่านว่าเทศมากิน บวชมากินได้ เปดพรรษาเลย
เออ
อายุท่านจะถึงเปดตอนไหน
เออ
นี่น้อยอยู่
เออ
อืม แปดสิบพรรษาท่านว่า
แปดสิบพรรษาอ๋อแปดสิบเจ็ดพรรษานี่จะเท่าไหร่
อ่าท่านว่างี้ เออไปเจ็ดพรรษา
อ๋อท่านบวชมาจนเทศมาจนแปดสิบเจ็ดพรรษา
เออ
แต่ความจริงอายุท่านไม่ถึง
ไม่ถึงดอกอายุท่าน สามสิบเจ็ดนี่ไหนนี่
อืม
แล้วพี่อาจารย์ น้องสกายสองปีกี่
เออแสดงว่าท่านบอกเป็นปริศนาดิไง ท่านอายุไม่ถึงแปดสิบเจ็ดทำไมว่าท่านว่าเทศมาแปดสิบเจ็ดพรรษา
อ่าไปไม่ถึงหรอก
เออ แต่ว่าท่านไม่ได้บอกตรงๆนี่ยาย
อืมท่านไม่เคยบอกกลุ่มดอก
อืม
อาจารย์องค์นี้
อ๋ออาจารย์นุ่นนี่ท่านไม่เคยบอกตรง
ไม่เคยท่านเคียงเคียงอย่างนี้แหละ
อืม
แต่อาจารย์ที่ที่ถูกเนี่ยท่านไม่ทำอะไรหรอก ดูไงท่านว่าปะปะปะที่ถูกเลยปะ
เออ บางทีก็บอกอัน สี่หกสี่ไปงี้นี่ยาย
เออเออถือไป
อืม
สี่หกสามสี่สี่หกหกสี่ไอ้ซื้อไป
อืม
ไม่ถูกเลยไป
เออถูกไม่ถูกก็แล้วไป
เออท่านว่าปัดปัดยังไง
อืม
อันไม่เคยทำร้ายท่านพูด
อืม
เดี๋ยวท่านก็หัวเราะเออ
อืมท่านพูดกันท่านคุยกันแล้วก็ท่านก็หัวเราะอย่างงี้นะยาย
อ่าแล้วก็หัวเราะไป
อืม
ท่านคงจะรู้ อันเลจังดีเลย
อืมไม่แน่เด้เลขตะพอมงวดก่อนที่ว่ายายฝันว่าตะพอมมายืนหน้าบ้านเลขบ้านเลขที่น่ะแปดเจ็ดมันไม่ออกงวดก่อนมันจะมาออกงวดนี้แล้ววะยาย
เนาะ
ตรงก็เลขอาจารย์นี่
เอออาจารย์ว่าแปดเจ็ด
เอออาจารย์ว่าแปดเจ็ดพรรษาแปดสิบเจ็ดพรรษาวันนี้
เออ แปดสิบเจ็ดพรรษา
อืม
เทศมากินแปดสิบเจ็ดพรรษาแล้วอ่ะ
อืม
ว้าวเนาะ น่ากลัวจริง
อืม
ก็มันไม่ออกหมดเนี่ยเป็นแต่พอมายืนตรงนี้
เออแปดเจ็ดแต่พอมันออกออกแต่สองสี่หกสองสี่เจ็ดนี่
อืม
อืม
ออกคุณเฒ่า ก็เห็นคุณเฒ่ามามันก็ออกเก่าเลย
อืม
ไปน้องไอ้ช่างโลไปไปจับปลาหมอเอ๊ะก็ได้แต่ปลาหมอว่ะปลาช่อนปลาจุกกุมเห็นได้ได้แต่ปลาหมอ
ฝันตอนไหน ฝันก่อนเลขออกเนี่ย
เออ
อ๋อ
ฝันนี้น้อยช่างก็จะถูกนะ
อืมฝันว่าไปจับปลาหมอกับน้อยช่าง
อืมกองตะลุกเว้ยที่มีสูงมีสองตะลุก
อืม ถึงว่าทำไมมันถูกกันเลขสี่หกไม่ถูกสามตัวเนาะ
อืม เขาก้าวว่าออกถูกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้สองตะลุกไอ้สองศูนย์เก้าว่ะว้าว่าถูกแต่
อืม คิดว่าตัวไอ้สองศูนย์เก้านี่แหละเนาะ
ออกไป เออก็บอกว่า ออกสองศูนย์เก้า มันไม่ออกมาออกสองสี่เจ็ดสองสี่แปดไอ้สองสี่หก
อืม อืม ยายก็ซื้อด้านนี้สองสี่เจ็ดแต่ว่ามันมันออกสองสี่หก
ก็ซื้อเอง
อืม
ก็ซื้อแค่นั้นเองเลขเลขสองตัวก็ซื้อสอง ศูนย์เก้ากับสองสี่เจ็ดเท่านั้นเองซื้ออีกสองตัว
เออ
ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม
ผมไปตามไม่มองหนึ่งหก
อืมหนึ่งหกก็ออกหนึ่งเก้าอีกเก้าหนึ่งอีก
เออ
หรือว่า สวยไปสวยมาเนาะยายเนาะ อืม
เกลียด
เนี่ยเอาเลขอาจารย์ไปเสี่ยงได้ไหมนี่แปดเจ็ดกับแปดศูนย์นี่
อืม
เพราะว่าเลขเนี่ยไม่ได้เอาเลขไปเสี่ยงนานเลยยาย เนาะ
ก็ อันงวดเล็บเอาไม่ได้เสียง
เออ
ก็นึกว่าจะเสียงความลงว่าเขียนไม่ได้ก็เร็วก็นอนมาจ้ะ ฟังจนสิหยุดได้แล้วค่ะไปลงเลยดึกก็หายไป
อืม แต่ว่าเลขที่อาจารย์ท่านบอกมาแปดศูนย์กับแปดหนึ่งน่ะแต่ก่อนท่านเคยบอกถูกบ่อยไหมยาย
อาจารย์เก่านั่นเอ
อ๋อ
ง
อาจารย์เก่าที่ท่านบอกแอนงวดแรกศูนย์เก้าหนึ่งนะเนี่ยแต่ว่าถูกกันหลายๆนะเนี่ย
อืม
อืมแต่ว่าได้ซื้อโซฟานี่ก็เลขอาจารย์นี่นี่
เออนี่แล้วอันเก่านี่แล้ว
อ๋อ เออ ท่านก็
ท่านละพูดมาแบบไม่ค่อยพูดเด้เดี๋ยวนี้
หลังๆท่านไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูดเพิ่งเพิ่งมาพูดถึงงวดเร็วไปนี่นะ
ท่าน เออ สี่หกนี่เนี่ย
เออเขาดูงวดนี้ดูท่านจะพูดจริงไหม
อืม
เมื่อวานท่านก็มาแต่ไม่พูด
รอดู เออ บางทีท่านมาเทศอยู่แต่ว่าท่านไม่พูด
อ้าว บางทีท่านก็พูดบางทีท่านก็ไม่พูด
อืมดีเราได้แปดศูนย์กับแปดหนึ่งนี่เนาะ
อืม
ไม่งั้นเซ็ต
ผีว่าท่านพูด
เออนี่ว่าท่านพูดบอกเนาะ
อืม
ศูนย์กับแปดหนึ่ง อืมแล้วก็รอดูเนาะว่ายายจะฝันไหมปกติยายฝันคืนทับงวดดิยาย หลังๆมานี่ไม่ค่อยฝัน
เออยังว่าเนี่ยคือจะ ออกแล้วคือจะคืนสองคืนกับฝันถามงวดนี่ไม่ฝัน
เออ
จ้าก็มันลงเมืองว่ามันจะติสะสมแล้วนี่ก็ไม่ค่อยดีอะไรละ
อืมอายุหลายแล้วเนาะยายเนาะ
เอ เราก็ปวดขาปวดแข้งก็นอนหลังรับก็ก็เลยลงไปว่าจะฝันไม่ฝัน
อืม
แต่ว่ามันแล้วก็ว่าไม่ฝันเลยแต่ว่าเคยดูดูยังฝันเลย
อืม หมดแล้วว่าไม่ฝันมาจำได้ว่าฝันว่าไปจับปลาหมอ
เออครับหมอน้อยฉากสองตะลุกป่าตุกขักว่ะ
เออบาตกคัก
ไม่ก็ได้แต่ปลาหมอไปชอบไปดุกไปทางไหนมืดป่ะ
เออ
มันถูกเหล็กตัวหน่อย
เออถูกไอ้ตัวน้อยเพราะว่ามันไม่ได้ปะ
อืมมันไม่มันไม่ถูกไอ้สองศูนย์เก้า
เออมันไม่ถูกไอ้ปลาตัวใหญ่เนาะ
เออ
ถูกปลาตัวน้อยก็เลยหมอกกันสี่หกหกสี่นี่
อ่า
แต่ว่าเลขตัวนี้นี่อาจารย์ตั้นให้แต่ต่องวดเลยเนาะอันสี่หกนี่นะ
เออเออ
เออ
สองคืนมั้งไม่สองวันต่อสองคืน
อืมก็หลังหลังจากเลขออกสองคืนนะวันนี้ก็ท่านก็บอกเลยนะนะ
เออ เออเออออกสองคืน
เออ
ไอ้สองศูนย์เก้านี่
เออ
มาชัดมากกว่า ไอ้ สามสี่หกสี่สี่หก
อืม
อันนี้แหละท่านบอกมาว่าอันนี้
อืม
ท่านว่า แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่งยังไงเนี่ย
เออแปดศูนย์แปดหนึ่งคือปะ
อืม แล้วก็ที่นี่ก็รอดูอีกว่าอาจารย์ตันจะพูดตัวไหนเพิ่มไหมใช่ไหมยาย
อ่าก็รู้ท่านจะพูดจริงนะ
อืม ไป ไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายสายมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับผมหรือว่าเลขพระอาจารย์ของคุณยายสายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของแอดมินเนาะนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีโชคมีลาภกับคุณยายหรือว่าไม่มีนะครับผมก็อยากจะร่วมบุญนะครับผมอยากจะซื้อค่าหมากค่าโพค่าผลไม้ให้คุณยายก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้าเนาะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนมีแนวทางเด็ดๆอยากจะแบ่งปันลงกับ ลงทางช่องนี้ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เหมือนกันเนาะ นะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ